จือแชะกอ หรือขนมโก๋หนังสือจำได้ไหมคะ ถ้าใครรุ่นเดียวกับแม่นันจะต้องจำอดีตตอนเราวัยน้อยๆได้ว่า จือแชะกอเล่มเนี้ย มาม่าเนี่ยจะคอยฉีกให้ทีละแผ่นทีละแผ่นตอนที่เราไปเรียนหนังสือจำได้ไหมคะ เจ๊จิกเพียงถักจือเคียงแกจิกยิก กินหนึ่งแผ่นเรียนหนังสือเก่งขึ้นอีกหนึ่งวันนะคะ จือแชะกอขนมหนังสือคิดถึงอดีตกันหรือยังคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จือแชะกอทำยังไง
ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องผสมตัวแป้งข้าวเหนียวกับตัวน้ำตาลที่เราเคี่ยวจนตกผลึกแล้วนะคะ มานวดนวดนวดเข้าด้วยกันนะคะ จะต้องบี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ให้แน่ใจว่าตัวข้าวเหนียวกับตัว อ่า ตัวแป้งข้าวเหนียวกับตัวน้ำตาลผลึกเนี่ยค่ะ เขาเข้ากันดีนะคะ ไม่เป็นก้อนๆ จากนั้นเราจะนำขวดนี่แหละค่ะ ขวดน้ำอะค่ะนะคะ ที่มีผิวเรียบๆแบบนี้นะคะ ได้ยินเสียงน้ำตาลถูกบดไหมคะ แกรกแกรกเลยนะคะ ค่อยๆบด ค่อยๆบดนะคะ จนกระทั่งตัวน้ำตาลนะคะ และตัวแป้งเนี่ยเข้ากันดีนะคะ จนตัวแป้งเนี่ยเนียนค่ะ บดให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ บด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 ให้ทั่วตรงไหนที่ยังไม่โดนนะคะ เราตะล่อมเข้ามาแล้วเราก็บดต่อนะคะ วิธีการบดพอเราบดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะชำนาญนะคะ จนกระทั่งได้แป้งเป็นแบบนี้เลย เนียนแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ จนได้แป้งแบบนี้เลยนะคะ แป้งข้าวเหนียวก็จะถูก เอ่อ ผสมเข้ากับตัวน้ำตาลที่เราเชื่อมเราเคี่ยวจนตกผลึกนะคะ บดเข้าด้วยกันจนออกมาเนียนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งนะคะที่ผสมแล้วนะคะ มากรองมาร่อนผ่านตะแกรงอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้แป้งเนี่ยค่ะละเอียดที่สุดเลยนะคะ เราจะต้องใช้ เอ่อ มือนะคะ ค่อยๆกดผ่านตะแกรงลงไปนะคะ จากนั้นเราเทแป้งลงใส่ภาชนะทรงสี่เหลี่ยมยาวๆเลยนะคะ แล้วก็กะปริมาณให้พอให้พอดิบพอดีนะคะ เพราะว่าหนังสือเขาไม่หนามากนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้สากกระเบือหรืออะไรหนักๆเนี่ยค่ะ ทับๆๆกดกดกดให้เขาแน่นนะคะ เห็นไหมคะ แม่นันก็จะหาหลายอย่างเลยนะคะ มากดให้เขาแน่นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ เราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ นึ่งเสร็จแล้ว โอ้ ลอกออกมาเห็นไหมคะ เป็นเล่มหนังสือสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็มาหั่นกัน หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะนะ เราก็จะได้จือแชะกอให้หายคิดถึงกันแล้วนะคะ ลองทำดูค่ะ